เนื้อหาทั้งหมดในระดับม.ปลายทั้งหมดแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะตะลุยโจทย์คือเราต้องวางแผนนะคะว่าเราจะทำเคมี A-level อยู่ในช่วงคะแนนเท่าไหร่ ซึ่ง ทางเลือกมีไม่มากนะ หนูมีปรนัย 30 ข้อ ข้อละ 2.5 คะแนน ทั้งหมดเนี่ย 75 คะแนนนะคะ แล้วก็อัตนัย 5 ข้อ ข้อละ 5 คะแนน รวม 25 คะแนน ก็จะเป็น 100 คะแนนพอดี ซึ่ง ในปีของหนูก็คือ อิงจากปีนี้นะคะ tcas66 เนี่ย ทั้งประเทศทำคะแนนเฉลี่ย อยู่ที่ 18.4 เต็มร้อย ถ้าเขาคิดแบบเก่าคือเอาวิชาละ 30% คะแนนค่าเฉลี่ยประเทศคือไม่ผ่านเกณฑ์ ในการยื่นกสพท.นะคะ แล้วคนที่เกิน 50% ในประเทศมี 900 กว่าคนจาก 80,000 กว่าคนเกือบ 90,000 เพราะฉะนั้นคิดเป็น 1% ที่ผ่านครึ่ง คือหนูต้องเอาตัวเองมาตกที่ 1% นี้ให้ได้นะคะ แต่ถามว่าถ้าไม่ได้เป็นอะไรไหม ก็อาจจะไม่ถ้าหมวดวิทยาศาสตร์หนูรวมกันแล้วเกินเกณฑ์ ก็คือ 90 แต่จะติดหรือไม่ ก็ไม่รู้ แค่เกินแค่ผ่านแค่ยื่นได้นะคะ จาก 300 ซึ่งเฉลี่ยมันควรต้องวิชาละ 30 นั่นแหละ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่อาจจะทำได้ดีทั้ง 3 วิชาเลย นะคะ ก็ คือ สมมุตินะ ตอนนี้มันมีข้อมูลปี 64 65 66 นะคะ 64 แกนสีน้ำเงิน 65 สีส้ม 66 สีเทา หนูจะสังเกตว่า ในช่วงคะแนนที่ต่ำมากๆอะค่ะ ไม่ถึง 10 คะแนนเนี่ย มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่พ้น 30 คะแนนมา มันลดลงมาตลอดต่อเนื่อง แสดงว่าเคมีคือ ตัวแม่ตัวหนึ่ง ตัวแม่ตัวหนึ่ง ที่ถ้าหนูมีเป็นคนหนึ่งที่มีทัศนคติที่ไม่ดีกับวิชาเคมีแล้ว แล้วก็ คือหนูต้องอยู่ตรงช่วงที่คนหมู่มากอยู่อ่ะ ก็คือ ตรงค่า SD ของเขา แล้วหนูก็จะไม่อยากสู้ต่อ แต่ถ้าหนูมองเห็นว่านี่คือโอกาส คนหมู่มาก มันไม่ได้ เราต้องเอาตัวเองให้ได้ แล้วมันก็คือตัวที่จะทำให้หนูเฟดตัวเองอะไปกองอยู่ตรงคนหมู่น้อย ซึ่งไอ้บริเวณคนหมู่น้อยตรงนี้แหละ มันคือ คนที่จะเป็นหมอทันตะ เภสัชสัตวะ ไอเทือกนี้แหละ ก็ต้องถีบตัวเองข้ามมีภูเขาสูงๆนี้ หลุดตัวเองออกมาให้ได้ ไม่ว่าจะสิ่งแวดล้อมบอกว่าเคมีมันโคตรยากยังไงก็ตาม ก็ต้องผ่านไปให้ได้ แต่ถ้าหนูผ่านไม่ได้ คือหนูสู้กับเคมีไม่ได้จริงๆ แล้วเกิดมันต่ำกว่า 30 คะแนน คือต้องระลึกไว้เสมอว่าต้องมีชีวะและฟิสิกส์ที่แม่ง 70 up อะ หรือหนูจะเหนื่อยกับเคมีเพิ่มขึ้นเพื่อถีบตัวเองมาอยู่ในตกในช่วง 30-40 แล้วชีวะฟิสิกส์มันไม่ต้องถึงขนาดเทพของประเทศ แต่เอาแบบต้นๆ อยู่ติด1ใน 2,000 ให้ได้สัก 60 หรือ หนูสู้กับเคมีอย่างหนักหน่วง เพื่อที่ ฟิสิกส์กับชีวะต่ำลงมาอีกนิดนึงก็ได้ด้วย นั่นหมายความว่าหนูต้อง balance ฟิสิกส์เคมีชีวะ ให้มันพอๆกัน ไม่มีอะไรพุ่งแต่ไม่มีอะไรแย่ หรือหนูจะเลือกแผนที่มีชีวะหรือฟิสิกส์พุ่ง หนูต้องมั่นใจว่าหนูพุ่งจริงๆนะ ก็คือ หนูซ้อมชีวะมาแบบ85 up อย่างเงี้ย คือมั่นใจได้ โอเค ถ้าหนูท้อกับเคมีแล้ว มันสามารถตัดออกไปก่อนได้ แล้วก็หนูมาทุ่มเอาชีวะให้มันเกิน 85 จริงๆได้ ทีนี้หนูจะเป็นคนกลุ่มไหน มันยังตอบตอนนี้ไม่ได้จนกว่าหนูจะทำข้อสอบมากพอ แล้วก็เห็นตัวเองว่าสุดท้ายแล้วอะ อะไรคือจุดที่จะดึงให้เรามาตกอยู่ในช่วงนี้ให้ได้ ให้ช่วงคนที่น้อยๆ 1ใน 2,000 ของประเทศให้ได้นะคะ ก็ต้องอาศัยการทำข้อสอบมากพอ ซึ่ง ก็เราก็จะฝึกกันตั้งแต่คอร์สนี้แหละ แล้วก็เริ่มให้เห็นตัวเองมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้เป้าหมายถ้าหนูอยากเป็นคนที่เกิน 50 เคมี หนูจะต้องทำอัตนัยให้เต็มให้ได้ เป้าหมายไม่ใช่หมายความว่าหน้างานหนูไปถึงแล้วมันไม่เต็ม แล้วหนูจะร้องห่มร้องไห้ไม่ไปสอบวันต่อไปก็คือไม่ได้ มันคือแค่เป้าหมาย เพราะฉะนั้นมันอาจจะได้หรือไม่ได้ แต่มันคือหมายความว่าสุด พลังของเราในช่วงเวลานั้นที่หนูจะทำให้เต็ม เพราะฉะนั้นตอนซ้อมมันต้องซ้อมถึงจุดเต็มให้ได้ 25 คะแนนหนูจะเก็บไปไว้ในมือ ซึ่งหัวข้อที่มันออกแน่ๆมันหนีไม่พ้นปริมาณสารสัมพันธ์กรดเบสสมดุล แล้วก็เคมีไฟฟ้าที่จะต้องเก็บให้หมด ซึ่งอีกหนึ่งข้อ ข้อที่ 5 คืออะไร บางทีมันอาจจะปริมาณสารสัมพันธ์คู่เคมีอินทรีย์ หรือมันก็อาจจะแบบมีอัตราคู่ปริมาณสารสัมพันธ์ก็ได้ ก็คือยังไงมันก็ยังยืนพื้นว่าปริมาณสารสัมพันธ์มาแน่ มาตลอดอยู่แล้ว ในส่วนของปรนัย 30 ข้อ ถ้าหนูทำอัตนัยเสร็จแล้ว หลังจากที่เข้าห้องสอบไปแล้วเลือกทำอัตนัยก่อน ดูเวลาแล้วเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว หยุดก่อน แปลว่าหนูเกินครึ่งชั่วโมงแปลว่าหนูไปต่อไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าหนูไปได้คือหนูเสร็จตั้งแต่ภายในครึ่งชั่วโมงไปแล้ว ทีนี้หนูไปต่อไม่ได้หนูต้องตัดใจแล้ว move on มาที่ปรนัย 30 ข้อข้อละ 2.5 คะแนนให้เลือกทำ 12 ข้อ ถ้าอัตนัยเต็ม ถ้าอัตนัยหนูทำทั้งหมด ฝนทั้งหมด ไม่ได้หมายความว่าคะแนนออกมาเต็ม แต่หมายถึงว่าทำทุกข้อครบหมด มาเลือกตรงนี้ 12 ข้อ จะได้อีก 30 คะแนน หนูก็จะได้25บวก30 เป็น 55 ในมือขั้นต่ำแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้า 55 ในมือจริง หนูไปอยู่ 1 ใน 2,000 ประเทศแล้วนะ 1 ในพันด้วยซ้ำ เพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมาได้ 50 เป็นต้นไปมีแค่ 984 คน แสดงว่าหนูไปอยู่ 1 ในพันของประเทศแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือมันจะมี 2-3 part ด้วยกัน part แรกก็จะเป็น part ที่อ่านแล้วตอบได้เลย คือความปลอดภัยและทักษะ โจทย์ในหัวข้อนี้บทนี้เนี่ยมันจะมา 1 หน้า A4 คน 70% ของประเทศเขาไม่ทำ เพราะว่าเขาคิดว่าตกใจ แล้วก็อาจคงยากมั้ง อาจจะไม่ได้ แต่จริงๆแล้วว่าการที่ให้ข้อสอบมา1หน้าคำตอบอยู่ในนั้นแหละ อย่าทิ้ง เอา 2.5 คะแนนจากความปลอดภัยมา 1 ข้อนะคะ 2 คือโครงสร้างอะตอมและตารางธาตุ ก็คือส่วนตรงนี้มันแค่อ่านโจทย์แล้วก็แบบขีดขีดเขียนเขียนทดทดนิดหน่อย มันก็จะทำได้ มันไม่ได้เป็นโจทย์พลิกแพลงได้ เพราะมันคือทฤษฎี แล้วก็ส่วนของพันธะเคมีนะคะ ที่ก็จำเอาทฤษฎีไม่ได้ดิ้นอะไรเยอะแยะนะคะ ก็จะต้องเก็บตรงนี้ ถ้าไม่ถนัดเก็บตรงนี้ก็มีทางเลือกอีกว่า ก็ไปเก็บคำนวณก็ได้ ถ้าคำนวณก็แก๊สมีไม่กี่สูตรอาจจะ8คนก็8สูตร ต้องมีมันต้องออกสักสูตรนึงอะแล้วก็มีอัตรา หัวใจของมันก็คือเรื่องกฎอัตรา จะเห็นตาราง เห็นความเข้มข้นนะคะ แล้วก็เรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตรา มันก็มี concept ของมันอยู่ แล้วก็ปริมาณสารกฎเบสนะคะ ถ้าสมมุติว่าหนูไม่เก็บข้างบนนี้ หนูต้องมาเก็บตรงนี้ ซึ่งหนูได้คะแนน 2.5 เท่ากัน ถ้าเราอยากแบบผ่อนแรง มันก็ควรต้องเอาตรงนี้ นึกออกปะ ส่วนที่มันจะมีแบบไม่ได้ใช้สูตรตายตัว แล้วก็ไม่ได้ใช้พื้นฐานแค่อย่างเดียว ก็คือในส่วนสุดท้าย เป็นข้อที่หนูจะข้ามที่กระโดดที่เว้นไว้ พวกเนี้ยคือในที่สุดแล้วเราจะกลับมาใช้ดวงมั่วนะคะ ร่วมกับความรู้พื้นฐาน ซึ่งเวลามั่วเวลาเสี่ยงดวง คิดขั้นต่ำสุดนั่นคือมี 5 ช้อย 20% ของ 5 ช้อยนะคะ ก็คือถ้าหนูตอบ ถูกก็คือ 20% 1 ใน 5 ถูกไหมทีนี้มันเหลืออีก18ข้อก็นำ20คูณ100หาร100คูณ18หนูจะได้อีก9คะแนนเมื่อกี้หนูมี25บวก30แล้วก็มาบวกอีก9คือ64มันจะเกินไปมากๆไปจะท็อปประเทศแล้ว ทีนี้อันนี้มันคืออุดมคติคือเรื่อง ideal ถามว่าอีอัตนัย5ข้อ จะเอาแค่5เองเหรอทำได้ทำจริงเหรอเลือกแค่5ทำแค่5ข้อก็จะได้ขนาดนี้เหรอคือหนูกว่าหนูจะได้อี5ข้อตรงเนี้ย หนูต้องมีความรู้ทั้งหมด13บทในวิชาเคมีนะ ทั้งหมดถึงจะไปทำ5นี้ได้เพราะ1ข้อในอัตนัยมันไม่ใช่ปริมาณสารเพียวๆแน่ๆไม่ใช่ตรงไปตรงมาแน่ๆแต่มันอาจจะปริมาณสารกับไฟฟ้าปริมาณสารกับเคมีอินทรีย์ปริมาณสารกับอัตราอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าข้อสอบที่มันประยุกต์ก็คือต้องเอาพื้นฐานไปต่อยอดเองให้ได้นะคะต้องมีพื้นที่แม่นก่อน ก็ นั่นแหละที่เรียนมาทั้งหมดทั้งมวลเพื่อไปทำเท่านี้แต่มันไม่ใช่เท่านี้หรอก มันตั้งขนาดนี้ทีนี้เราจะมาดูว่าเมื่อปี65กับปี66เนี่ยความแตกต่างของจำนวนข้อนะคะมัน เป็นยังไงนะคะก็ ดู65กันก่อนนะคะ65เนี่ยเป็นปีที่ยังไม่ได้ใกล้เคียงกับหนูที่สุดเพราะว่า มันยังมีปริมาณข้อสอบเกินกว่าปีหนูอยู่นั่นก็คือมีปรนัย40ข้อคิดเป็นข้อละ 1.875 คะแนนหมายความว่าแค่เปรียบกันง่ายๆหมายความว่าปีหนูถูกลดข้อสอบลงมาข้อคะแนนแต่ละข้อมันจึงแพงขึ้น ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้อสอบง่ายลง ก็ต้องให้มันคู่ควรน่ะกับคะแนนที่มันต้องได้ก็คือจาก 1.875 เป็น 2.5 เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่า ย้อนกลับไปที่กราฟเดิมว่าทำไมคนมันทำได้น้อยลงขนาดนั้นวะ ก็เพราะว่า ข้อสอบมันยากขึ้นไงแล้วสูญเสียทีข้อหนึ่งมันสูญเสียจาก 1.875 เป็นสูญเสีย 2.5 มันก็เลยทำให้ค่ามีนของประเทศต่ำลงมากๆจากเดิม เพราะฉะนั้นคือ เราทำยังไงอะให้เราแบบ อยู่ในช่วงที่มันต้องผ่านเกณฑ์ด้วยแล้วก็ต้องเป็น1ในพันประเทศให้ได้ด้วย คือหนูก็ต้องดูปริมาณข้อสอบว่าบทไหนที่หนูต้องเอาให้ได้ต้องเก็บให้ได้นะคะ อันแรกที่จะออกก็คือความปลอดภัยและทักษะในห้องปฏิบัติการเนี่ย1ข้อก็คือไม่ว่าออกมารูปแบบไหนจะเอานะคะอะตอมและสมบัติของธาตุในปี65มี4ข้อ พันธะ2ข้อ ปริมาณสาร6ข้อ แสดงว่าคือบทที่หนูทิ้งไม่ได้โดยเด็ดขาดและต้องทำใจรักมันสุดๆ ก็คือปริมาณสารอย่างแน่นอนแล้ว1อ่ะแต่ในระหว่างแก๊สนะคะ สมบัติของแก๊ส3ข้อ กับสมมุติพันธะเคมีกับความปลอดภัยหนูลองคิดง่ายๆ พันธะเคมีกับความปลอดภัยสมมุติว่าหนูไม่ได้หนูเห็นจำนวนข้อแล้ว หนูตอบไม่ได้แน่ๆเลย อันเนี้ยหนูก็ต้องมาทำแก๊สให้ได้ แค่นั้นเองก็มาเลือกดูว่าเรา จะเอาอะไรไว้เอาอะไรออกนะคะ หนูทำทั้งหมดไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ ถึงเวลาหนูต้องตัดนะคะว่าจะเอาอะไรไว้เอาอะไรออก ซึ่ง มาดูจำนวนข้ออันต่อไปอัตรานะคะ คืออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีออก2ข้อสมดุลออก5อย่างเงี้ยหนูจะทิ้งมันได้ไหมคือไม่ได้เลยกรดเบสได้ไหมไม่ได้ถ้าหนูทิ้งก็คือหนูปลิดชีพไปเลยอะ่ะ ไฟฟ้า4เคมีอินทรีย์5พอลิเมอร์3นี่คือในปี65ซึ่ง เคมีอินทรีย์เนี่ยนะมันเป็นบทที่สร้างความเข้าใจผิดให้เด็ก เกินครึ่งประเทศ เพราะว่าเคมีอินทรีย์อยู่ม.6 เทอม1ทุกโรงเรียนไม่เอาเกรดแล้วสอบบ้างไม่สอบบ้างบางโรงเรียนก็ไม่มีสอบ เด็กเนี่ยคือ เรียกว่าหลงระเริงอยู่ในช่วงที่คิดว่าสุขสบายเพราะว่าเคมีอินทรีย์ในโรงเรียนไม่เน้น แต่หนูดูว่ามัน5ข้อนะ คือถ้าหนูจะ โดนสิ่งแวดล้อมกลืนแล้วไม่เอาเคมีอินทรีย์ก็คือฆ่าตัวตายเบาๆ5คูณ 2.5 ไปเรียบร้อยแล้วคะแนนไปแล้วหายไปเลยซึ่งมันเกิดเหตุการณ์นี้กับเด็ก tcas66 มาแล้ว เพราะว่าโรงเรียนอะไม่สอบด้วยนะโรงเรียนหนูเนี่ยแหละ หรือสอบแต่ว่าวิธีสอบอาจจะเหมือนไม่สอบก็ไม่รู้ ก็พี่ๆก็ ทิ้งหมดเลย ไม่รู้แม้กระทั่งอัลเคนต่างกับอัลคีนยังไงแล้วอัลเคนกับไซโคลเคน สูตรทั่วไปไม่เหมือนกันคือยังไม่รู้เลยถึงขั้นนั้นมันไปต่อไม่ได้อยู่แล้วนะคะแล้วเผลอๆอีเคมีอินทรีย์ใน5ข้อที่มันไปแทรกอยู่ในปริมาณสารอีกอ่ะ ก็ พังหมดไปหมดเลยนะคะ ส่วนโพลิเมอร์3ข้อเนี่ยพี่ไม่เคยคาดหวังจากบทนี้เลยแม้กระทั่งตัวพี่เองเข้าห้องสอบก็คิดว่า พี่จะเข้าไปมั่ว ก็นั่นแหละอาจจะ3 2 1 3 4 5หรือ5 4 3ไม่รู้เลยเพราะว่า มีแค่พื้นฐานแต่ไม่ได้บอกว่าหนูจะทำได้เพราะมันออกคือโพลิเมอร์เนี่ยมันอย่างที่บอกว่ามันเกิดจากโมโนเมอร์1บวกโมโนเมอร์2 1กับ2รวมกันได้โพลิเมอร์ตัวหนึ่งแต่1ไปบวกกับ3ได้อีกตัวหนึ่งหรือถ้า1 2 3ได้อีกตัวหนึ่งคือแม่งไม่รู้เลยอะว่าเขาจะเอาโมโนเมอร์ตัวไหนมาบวกกันแล้วแม่งจะได้จะเอาโพลิเมอร์ไหนมาออกในโลกใบนี้ที่แบบตื่นเช้ามาก็เจอโพลิเมอร์ตลอดเวลาจนหลับอะมันเดายากมากๆเพราะฉะนั้นพี่ไม่เสียเวลากับมันมากมายนักคือแค่ทบทวน concept ปฏิกิริยา polymerization มีแบบไหนแบบเติมแบบควบแน่นปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ ยังไงถึงเรียกพอลิเมอร์ดูยังไงเอาแค่คร่าวๆอย่าไปทุ่มเทกับมันมากมายนักต่อให้มัน3ข้อในปี65แต่มันถูกลดลงในปี66นะคะ ในส่วนของอัตนัย ปริมาณสารถูกออกมา2ข้อทั้งที่มันมีเรื่องที่ออกตั้งเยอะตั้งแยะที่เป็นคำนวณน่ะแต่ปริมาณสารยังถูกดึงออกมาใน tcas65 2ข้อ อะตอมและตารางธาตุซึ่งแบบไม่น่าจะมาออกในอัตนัยก็มาออกในปี65นะคะแล้วก็มีแก๊สกับกรดเบสซึ่งไอที่เราเก่งปริมาณสารแล้วก็แก๊สกรดเบสอะมันยืนพื้นมันควรมีนะคะแต่มันก็มีเซอร์ไพรส์เพราะฉะนั้นในชีวิตจริงของหนูนะคะหนูก็จะเจอเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้ามันเจอเซอร์ไพรส์แล้วแบบเฮ้ยเราไม่ทันได้เตรียมตัวไปกับอัตนัยที่เป็นบทที่เราคาดไม่ถึง ต้องทิ้งก็คือต้องทิ้ง หนูไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำไปต่อเลยนะคะแล้วก็นึกไว้เสมอว่าเราจะต้องไปอยู่ตรง1ในพันให้ได้คือเราจะมาแบบย้ำคิดย้ำทำอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะ ทีนี้มาดู66ที่ใกล้เราสุดๆนะคะ ในปีที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่9มีนา เดือนที่แล้ววันที่9นะคะ ก็ เห็นข้อสอบฉบับเต็มหมดแล้วแหละ ขนลุกอยู่พอสมควรแต่ถามว่าคนเตรียมตัวไปอะไปถึง64ได้จริงๆก็ไม่ได้ใช่แบบเรื่องน่าเหลือเชื่อนะคะ ปรนัย30ข้อมาเหมือนเดิมความปลอดภัย1ข้อบทความปลอดภัยคือมีอยู่แบบ10กว่าหน้าช่วยอ่านแบบอีกครั้งหนึ่งอะแค่แบบแค่นั้นเพื่อเอาข้อหนึ่ง 2.5 มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงก็คือควรเอา อะตอมและสมบัติของธาตุ3ข้อพันธะเคมี2ข้อปริมาณสารหนูเห็นไหมว่ามันเป็นบทที่แบบ คือพี่ถึงใช้เวลามากๆกับปริมาณสารสัมพันธ์ของหนูตอนม.4 เทอม2ทั้งปิดเทอมและเปิดเทอมเพราะมันคุ้มค่าแล้วมันทิ้งไม่ได้ส่วนแก๊สมา1ข้อโอเคท่องได้8สูตรออก1ข้อก็ยังดีวะนะคะ อัตราปีนี้มา2ข้อสมดุล3ข้อกฎเบสนะคะเนี่ยยืนพื้นเลยว่าสมดุลกับกฎเบสยังคง นำอยู่นะ จำนวนข้อนำเคมีไฟฟ้าก็มาเต็มมา4และเคมีอินทรีย์ที่คือเขารู้ไงว่าเด็กม.6 หลายๆโรงเรียนไม่เอาทิ้ง มา5 5คูณ 2.5 เข้าไป หายหมด ทำไม่ได้มันคือไม่ได้จริงๆ เพราะว่าพี่บอกว่าหนูต้องทำทั้งหมดตั้งแต่อัลเคนถึงเอไมด์ ให้รู้ทั้งหมดเพื่อไปทำข้อสอบอาจจะแค่ข้อเดียวก็ได้ แต่มันต้องรู้ทั้งหมด รู้แค่ส่วนของ CH ไม่มี CHO ก็ทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเคมีอินทรีย์คุ้มค่ากับการที่จะต้องลงทุน แล้วเราก็จะอยู่กับมันกับโจทย์ที่เยอะมากๆไปอีก 4-5 ครั้ง มันมีความจำเป็นเพราะพี่อาจจะไม่ได้กลับมาที่ตรงเคมีอินทรีย์ได้อีก เพราะฉะนั้น 4-5 ครั้งนี้เอาให้เสร็จให้จบแล้วคือพร้อมแล้ว แล้วก็มีชัยไปกว่าคนอื่นแล้วที่เราจะเก็บ 5 ข้อนี้ไว้ในมือ ซึ่งปีนี้มันจะไม่ต่างกับปีหนูมากมายนัก ดังนั้นอย่างแย่สุดมันออก 4 แต่มากสุดก็ออก 6 ก็เบียดไปได้แค่นี้นะคะ พอลิเมอร์มา 2 ข้อ ก็พี่เห็นข้อสอบพี่ก็ยังแบบ ดวงแหละ ดวงดีก็ได้อะ ทีนี้ หลักการไอตอนจะดวงเนี่ยนะ คือหนูต้องผ่านการทำข้อที่มันทำได้มาแล้วทั้งหมดแล้วอะแล้วหนูมาดูว่าหนูตอบ choice ไหนไปมากที่สุด แล้วมา ดูอีกทีว่าจะใช้วิธีดิ่งหรือ random ถ้าหนูทำได้เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือพี่ตั้งไว้ 12 แต่หนูเข้าไปดันทำได้ 20 ขึ้นมา เท่ากับว่าหนูเหลืออีกแค่ 10 ข้อ 10 ข้อเนี้ยทิ้งดิ่งเป็นช่วงๆได้ เช่นอาจจะ 1 1 1 แล้ว 2 2 2 3 3 3 มีโอกาสอย่างนั้นได้ แต่ถ้าสมมุติหนูทำแค่ได้ตามเป้าเลย พี่สั่งไป 12 หนูจะทำแค่นี้ เพราะพี่บอกมา เหลืออีก 18 เพียบเลย แต่ไม่ต้องกลัวใน 18 ก็อย่างที่บอกว่า 20% ให้ตามใจ สั่งมาจะ 3 จะ 4 5 อะไรก็แล้วแต่ ฝนไปเลย มันจะได้ 20% ขั้นต่ำสำหรับคนดวงกุดอยู่แล้วนะ ไม่ต้องดิ่ง คือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนซ้อมสอบ ในโอกาสถัดไปก็ต้องมาดูอีกทีว่าชุดนี้หนูเหมาะกับการมั่วแบบไหน ส่วนปีที่แล้วปีที่ 9 มีนาที่ผ่านมาtcas66 เนี่ย อัตนัยนะคะ มาปริมาณสาร 2 ข้อ อะตอมตารางธาตุ 1 แก๊ส 1 กรดเบส 1 ก็ 5 ข้อมีคนได้เต็มไหม คอร์สตะลุยโจทย์กับคอร์สโค้งสุดท้าย เด็กที่นี่มีแล้วยังจะไปขอทวนสอบด้วยนะ ไปขอดูด้วยนะ อันนี้งงมากก็ คิดอะไรอยู่วะ เพราะว่ามีเหมือนเขามั่นใจว่าเขาจะถึง 60 แต่ว่าได้มา 54 ก็เลยไปขอดูพี่ก็แบบเสียวมากเลยเกิดต่ำกว่าเดิม แต่ว่าสุดท้ายว่าเทเท่าเดิมน้องก็เห็นแล้วแหละผิดปรนัยค่ะ